เปิดภาพฟิตติ้ง เรือนร่มงิ้ว มหากาพย์อีโรติกชายรักชาย ก๊อฟ อั๋น ชานนท์ เลิฟซีนนัว เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์หน้าจอละครของทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ที่หยิบเรื่องราวของชายรักชายมานำเสนอผ่านชีวิตตัวละครหลากหลายอรรถรส สำหรับละครเรื่องเรือนร่มงิ้ว ของผู้จัดหนุ่มไฟแรง ต่าย ณัฐพล ลียาวินิต ล่าสุดฟิตติ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยครั้งนี้ได้อั๋นวิทยา วสุไกรไพศาล ก๊อฟ อนุวัฒน์ ชูเชิดรัตนา และนนท์ ชานนท์ ทิพย์กนก มาสวมบทบาทชายรักชายร่วมด้วย พิงกี้ สาวิกาชัยเดช ฝ้าย เวรุวี ดิษยบุตร ที่จะมาดราม่าเชือดเฉือนประชันบทบาทชิงรักหักสวาทกันสนั่นจอ เสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมือ อาทิ จูน ชลฤดี มาร์ค อภิวิทย์ พิมพิมพันธ์ เพชรกรุณพล เจี๊ยบชมพูนุช แอริน ยุตทัศน์ ร่วมฟิตติ้งกัน ซึ่งภาพที่ออกมาก็ดูสื่อถึงคาแรคเตอร์ของตัวละครได้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะช็อตชายของเซตภาพสามหนุ่ม ก็ดูเผ็ดเร่าร้อนถึงใจ ยิ่งช็อตภาพที่มีสาวพิงกี้และฝ้ายมาร่วมเฟรมด้วยนั้น ยิ่งทำให้รู้สึกถึงความเข้มข้นครบรสของเรื่องนี้ รวมถึงเสื้อผ้าสไตล์พีเรียดยุครัชกาลที่ หก ที่ดูสวยงามยิ่งน่าชวนติดตาม โดยละครเรื่องเรือนร่มงิ้ว เป็นเรื่องราวของมาลัย หญิงสาวที่อาภัพ เธอต้องจำใจแต่งงานกับหลวงวิสาร หนุ่มรูปหล่อลูกพระยาเจ้าของเรือนร่มงิ้ว ชีวิตในเรือนร่มงิ้วของมาลัย เธอทำหน้าที่ภรรยาที่ดีได้อย่างยอดเยี่ยม โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่า สามีที่ไม่เคยหลับนอนกับเธอเลยนั้น เป็นชายรักชาย จนนำพาให้เป็นเหตุโศกนาฏกรรมความรัก ภายใต้เรือนร่มงิ้วแห่งนี้ ติดตามชมได้เร็วๆนี้ทางช่อง แปด